ดังนั้นเจ้าพร้อมแล้วหรือไม่ ท่านจะทำอะไร สิ้นเสียงของราชธิดาซูเจิ้นพลังเวทที่มือขององค์รัชทายาทส่องประกายออกมาวูบหนึ่งนางเปลี่ยนร่างเป็นกระต่ายน้อยสีขาวในพริบตา นี่มันเกิดอะไรขึ้น ซูเจิ้นหันมองรูปร่างที่เห็นเพียงขนขาวโพลนขยับกายได้เพียงน้อยนิดรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกหันไปทางใดก็มองเห็นว่าทุกสิ่งดูใหญ่โตไปหมดจากเรือลำเล็กกลายเป็นเรือขนาดใหญ่กระต่ายตัวน้อยเริ่มวิ่งพล่านไปมาเพราะไม่คุ้นชินกับร่างใหม่ ไม่ต้องตกใจข้าเสกให้เจ้าเป็นกระต่ายเพียงครู่เดียวเท่านั้น องค์รัชทายาทอุ้มซูเจิ้นขึ้นมาแล้วส่งยิ้มให้ ข้าไม่อยากอยู่ในร่างกระต่าย ชู อย่าโวยวายเป็นเจ้าเองมิใช่หรือที่บอกข้าไม่ว่าจะข้ามไปด้วยวิธีใดล้วนยอมสิ้นเหตุนี้จงเชื่อฟังแล้วอยู่นิ่งๆดีไม่ดีข้าทำเจ้าหลุดมือหล่นน้ำไปก็หาใช่ความผิดข้านะ องค์รัชทายาทนึกอยากแกล้งจึงพูดขู่ก่อนที่กระต่ายตัวน้อยจะหยุดดิ้นแล้วยอมอยู่นิ่งๆให้เข้าอุ้มไว้แนบอก น่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าการเป็นกระต่ายจะอึดอัดเช่นนี้ซูเจิ้นถอนหายใจแล้วมองดูเหตุการณ์ต่างๆรอบกาย เอ๊ะ แต่จะว่าไปก็ดีไม่น้อยข้าไม่ต้องปวดขามีคนอุ้มอยู่ตลอดเวลาข้อดีของการเป็นกระต่ายดีเช่นนี้เอง องค์รัชทายาทได้ยินความคิดของนางจึงปล่อยยิ้มออกมาก่อนสองเท้าจะมุ่งตรงไปยังประตูใหญ่ซึ่งเป็นทางเข้าของแคว้นเสียนหลิววรกายอันสง่างามพร้อมด้วยชุดสีขาวเดินด้วยท่วงท่าสุขุมเข้าไปยังประตูเมืองในขณะที่เหล่าทหารเล็งอาวุธตรงมายังเป้าหมายเป็นจุดเดียวกัน ท่านเป็นใครเหตุใดจึงเดินทางข้ามแม่น้ำมาเป็นคนของแคว้นจ้านหลิวหรือไม่องค์รัชทายาทส่ายศีรษะพลางใช้พลังเวททำให้หูของกระต่ายน้อยซูเจิ้นไม่ได้ยินไปชั่วขณะ ทำไมข้าไม่ได้ยินอะไรเลยล่ะ หญิงสาวพยายามฟังหากแต่เห็นเพียงริมฝีปากของทั้งสองขยับไปมาเท่านั้น ข้ามาจากนครใหญ่ต้องการจะผ่านแคว้นเสียนหลิว ทหารหลายนายหัวเราะเสียงดัง มาวิธีนี้อีกแล้วท่านรู้หรือไม่ผู้ที่แอบอ้างว่ามาจากนครใหญ่นั้นจักมีโทษอย่างไร เหล่าทหารที่ถืออาวุธพร้อมมือกำลังเล็งตรงมารอเพียงแค่คำสั่งให้ยิงจากคนที่กำลังเจรจาอยู่เท่านั้นองค์รัชทายาทเงยหน้ามองดูเหล่าทหารกล้าที่กำลังเล็งลูกธนูลงมาจากกำแพงเมืองในใจมิได้หวาดกลัวกับเพียงแค่อาวุธธรรมดาหากเหตุการณ์บังคับให้ต้องใช้พลังเวทแค่พริบตาเดียวอาวุธเหล่านั้นก็จะกลายเป็นธุลีผงในทันที ข้าไม่รู้ได้รู้เพียงแต่ว่านี้คือตราประจำตระกูลของข้าเช่นนี้แล้วจะผ่านไปได้หรือไม่ทหารเอื้อมมือมาหยิบดูตราหยกสีเขียวขนาดเท่าฝ่ามือแสดงถึงตำแหน่งของผู้ถือหยกนี้ได้ดีว่ามาจากนครใหญ่ทว่าสิ่งที่ปรากฏเด่นร้ายอยู่นั้นทำให้ทหารรีบทรุดเข่าลงในทันที เพียงแค่เห็นสิ่งของชิ้นนี้เหตุใดทุกคนจึงรีบคุกเข่าลนลานเช่นนั้นข้าอยากรู้นักว่ามันสำคัญอย่างไร ซูเจิ้นเบิกตากว้างมองดูตราหยกสีเขียวอย่างแปลกใจพลางเอียงศีรษะไปมาอย่างเคยดวงตากลมใสแจ๋วมองดูอย่างไม่เข้าใจ องค์รัชทายาทโจอี้เฟยทหารผู้มากด้วยยศรีบประกาศก้องให้เหล่าทหารน้อยใหญ่ได้ทราบอย่างทั่วถึงก่อนทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นพากันก้มลงแล้วถวายความเคารพด้วยท่าทางอ่อนน้อม พวกนั้นทำอะไรกันเหตุใดข้ามิรู้อะไรเลยพวกเขาพูดอะไรกันซูเจิ้นเห็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหากแต่ไม่ได้ยินการสนทนาระหว่างทหารและท่านยอดฝีมือทำให้นางรู้สึกอึดอัดด้วยความอยากรู้อยากเห็นดวงตากลมลุกวาวอยู่ไม่สุขพลางดิ้นหยุกหยิกไปมา ลดอาวุธลงเดี๋ยวนี้ทหารทุกนายทำตามคำสั่งในทันทีอย่างพร้อมเพรียงตามด้วยประตูใหญ่ค่อยๆเปิดออกทีละน้อยจนสุดรอยยิ้มของโจอี้เฟยเผยออกมาอย่างพอใจก่อนมือหนาจะยกลูบหัวของกระต่ายน้อยด้วยความเอ็นดู รบกวนเก็บเป็นความลับข้าไม่ต้องการให้ผู้ใดรู้ว่าข้ามาแม้แต่องค์ราชาของเจ้าเอง พะยะค่ะทหารก้มรับคำก่อนวรกายขององค์รัชทายาทจะก้าวเข้าประตูแคว้นมาอย่างง่ายดาย เพียงแค่เห็นวรกายองค์รัชทายาทเดินเข้ามาก็พอดูออกว่าเขาต้องไม่ใช่คนธรรมดาเหตุใดข้าจึงโง่เขลาเช่นนี้หากแต่อย่างน้อยข้ายังพอมีบุญได้ยนพระพักขององค์รัชทายาทโจอี้เฟยชาตินี้ก็ตายตาหลับแล้ว ทหารผู้มากด้วยยศถาหันมองดูร่างขององค์รัชทายาทที่เดินหายวับเข้าประตูเมืองไปด้วยหัวใจอันเปล่า ปลื้ม ตราหยกนั้นคืออะไรกันนะเหตุใดเหล่าทหารจึงพากันกลัวตราหยกนั้นเมื่อเดินออกมาได้สักระยะท่านยอดฝีมือจึงคลายเวทออกให้นางได้ยินเสียงชัดเจนขึ้น สนใจหยกก้อนนี้อยู่ใช่หรือไม่ เปล่าซะหน่อย อย่าลืมว่าข้าได้ยินความคิดของเจ้าทุกอย่างนะสูเจิ้นหญิงสาวรีบเอามือปิดปากหากแต่เมื่อนึกได้ว่าทุกอย่างล้วนมาจากความคิดนางจึงรีบปกปิดด้วยการร้องเพลงในทันทีสองเท้าขององค์รัชทายาทหยุดเดินหลังจากได้ยินเสียงเพลงของนางก่อนคลายยิ้มออกมาอย่างมีความสุขแล้วเร่งก้าวออกไปให้พ้นบริเวณนั้นเพื่อปล่อยนางเป็นอิสระ เจ้าเห็นอย่างที่ข้าเห็นหรือไม่ตราหยกสีเขียวทำให้ชายผู้นั้นฝ่าเข้ามายังแคว้นนี้ได้หญิงสาวท่าทางแก่นแก้วในชุดสีดำหันไปพูดกับศิษย์น้องหัวฟูด้วยท่าทางมีแผนร้ายลึกทั้งสองมองตากันเพียงครู่เดียวแล้วพยักหน้าส่งสัญญาณบางอย่างก่อนจะสะกดรอยตามองค์รัชทายาทเพื่อหยกวิเศษก้อนนั้น ท่าทางแปลกประหลาดนักข้ามิเคยเห็นผู้ใดคุยกับกระต่ายเป็นตุเป็นตะเช่นนั้นมาก่อนหญิงสาวในชุดดำท่าทางแก่นแก้วกอดอกมองตรงไปอย่างไม่เข้าใจ เราตามไปก่อนเพื่อจะมีอะไรสนุกสนุกให้ได้เล่นนานๆจะหนีอาจารย์ออกมาได้เอาให้คุ้มเสียหน่อย ชิงจูพยักหน้าแสดงความเห็นด้วยพลังเวทน้อยนิดที่ฝึกมาทำให้เขาทั้งสองค่อนข้างมั่นใจในฝีมือตัวเองระดับหนึ่ง ท่านยอดฝีมือปล่อยข้ากลับคืนร่างได้แล้วหรือไม่องค์รัชทายาทหยุดเดินพลางมองรอบๆเพื่อตรวจดูความปลอดภัยก่อนจะคลายเวทให้นางกลับคืนสู่ความเป็นคนร่างของซูเจิ้นค่อยๆคลายกลับมาในรูปร่างเดิม นั่นนั่นมันอะไรกันศิษย์พี่ ชิงเถาตีมือตัวเองพลางเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตาก่อนจะถูกชิงจูดึงตัวเข้ามาหลบหลังต้นไม้ใหญ่พลางใช้มือปิดปากศิษย์น้องอย่างรวดเร็ว อย่าทำเสียงดังไปคนผู้นั้นมีพลังเวทที่แปลกประหลาดข้ามิเคยเห็น ดังนั้นจงระวังทุกฝีก้าว ชิงเถาพยักหน้าเข้าใจก่อนมือบางของหญิงสาวจะค่อยๆคคลายออกแล้วหันไปตั้งใจดูเหตุการณ์ประหลาดตรงหน้า ค่อยหายใจสะดวกหน่อย ซูเจิ้นอ้าแขนแล้วบิดไปมาพลางสูดอากาศเพื่อคลายความปวดเมื่อยดวงหน้าสวยหวานยังคงแสดงความงามออกมาให้เห็นเป็นระยะรูปร่างอ่อนแอนอีกทั้งใบหน้างดงามราวกับภาพวาดทำให้ชิงเถาอ้าปากค้างด้วยความตะลึงงัน มัวแต่เมื่อมองสาวงามเจ้าจงจำไว้จุดมุ่งหมายของเราคือหยกวิเศษนั่นหาใช่สาวงามที่ต้องตาเจ้าไม่ นางงามจนข้ามิอาจละสายตาได้จริงๆศิษย์พี่ หากเจ้าพูดแม้เพียงคำเดียวข้าจักไล่เจ้ากลับไปยังสำนักแลหยกก้อนนั้นก็จะเป็นของข้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น น้ำเสียงแข็งของศิษย์พี่ทำให้ชิงเถาได้สติกลับมาแล้วเร่งจับตาดูเพื่อหาจังหวะในการช่วงชิงตราหยกประหลาดนั่น หลังจากเหิงเย่ถูกนางกำนันตามตัวมาพบกับพระสนมเจียวจิน นางเดินเข้ามายังตำหนักด้วยกิริยาอ่อนน้อมก่อนก้มเคารพ พระสนมต้องการให้เหิงเย่ทำอันใดหรือหญิงกลางคนหันใบหน้ามาแล้วส่งยิ้มอ่อนแล้ววาดหางตากลับมายังกองสมุนไพรต่างๆตรงหน้า หลังจากข้าศึกษาตำรายาสมุนไพรมานานข้าต้องการตัวยาหลายอย่างที่ไม่มีอยู่ในหอสมุนไพรต้องรบกวนให้เจ้าออกไปหา พระสนมหมายถึงให้ข้าออกนอกวังเช่นนั้นหรือหญิงกลางคนพยักหน้ายิ้มอ่อนก่อนส่งกระดาษที่จดรายชื่อสมุนไพรมาสามสี่ชนิดยื่นให้เหิงเย่เปิดอ่านพลางถอดสีหน้าออกมาอย่างเห็นได้ชัดสายตาหวานมองรายชื่อสมุนไพรที่ไม่เคยรู้จักอีกทั้งนับจากลืมตาดูโลกนางยังไม่เคยเหยียบย่างออกจากวังหลวงมิรู้ได้ว่าโลกภายนอกอันตรายเยี่ยงไร สมุนไพรพวกนี้ข้ามิรู้จักหน้าตาของมันข้าจะหามาให้พระสนมได้อย่างไรหญิงสาวพูดตะกุกตะกักคล้ายกับไม่มั่นใจ เจ้ามิต้องห่วงอันใดที่ข้าเรียกใช้เจ้าเพราะเจ้าคือคนที่ข้าไว้ใจมากที่สุด ดังนั้นมิต้องกังวลข้าจะให้ทหารติดตามไปด้วยสองถึงสามคนพวกเขารู้ดีถึงชนิดของสมุนไพรที่ข้าต้องการ อีกทั้งจะได้ดูแลความปลอดภัยของเจ้าด้วย หลังจากได้ยินดังนั้นเหิงเย่จึงคลายความกังวลลงนางเกิดและเติบโตภายในรั้ววัง ดังนั้นโลกภายนอกจึงเป็นสิ่งที่นางไม่คุ้นชินก่อนดวงตากลมจะเลื่อนมองส่วนผสมของสมุนไพรที่พระสนมเจียวจินนำมาผสมกันบ้างแล้วส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่ว นี่คือยาบำรุงกำลังที่ข้านำสรรพคุณของสมุนไพรต่างๆมาปรุงเข้าด้วยกันข้าลองด้วยตัวเองแล้วรู้สึกดีขึ้นมาก คาดว่าพรุ่งนี้จักนำไปให้องค์จักรพรรดิเสวยดูเจ้าคิดเห็นอย่างไร ยานี้กลิ่นหอมมากเจ้ากะข้าคิดว่าควรลองให้องค์จักรพรรดิเสวยดูก่อนหากรู้สึกดีขึ้นจึงเพิ่มปริมาณตามความเหมาะสมและหากยานี้ได้ผลควรเรียกหมอหลวงมาจดบันทึกไว้สืบไป ฮ่าฮ่าเจ้าช่างคิดการไกลข้าชอบใจนัก เจ้าค่ะ เหิงเย่ก้มรับคำก่อนวรกายขององค์ชายรองจะเดินเข้ามาแล้วพบกับหญิงสาวที่เขาแอบมีใจตั้งแต่แรกเริ่มพลางส่งยิ้มให้แล้วเดินเข้ามาหามารดาสายตาคมเลื่อนมองส่วนผสมของสมุนไพรต่างๆด้วยรู้สึกสนพระทัยอยู่ไม่น้อย เจ้ามาก็ดีเลยลองชิมสมุนไพรนี้ดูเป็นสูตรที่ข้าคิดค้นขึ้นเพื่อเพิ่มกำลังไม่ให้อ่อนเพลีย คาดว่าพรุ่งนี้จะนำไปให้ท่านพ่อของเจ้าเสวย กลิ่นหอมดีเช่นนี้รสชาติจะเป็นเช่นไร พระสนมยิ้มอ่อนพลางรินยาใส่ถ้วยให้องค์ชายรองดื่มก่อนสังเกตสีหน้าแล้วรอความคิดเห็นอย่างตั้งใจ รสดีไม่ขมกลิ่นหอมอ่อนๆทำให้กินง่ายขึ้นเสด็จพ่อต้องชอบแน่ คำชมจากบุตรชายทำให้พระสนมยิ้มกว้างก่อนชายหนุ่มเลื่อนสายตามองตรงมายังสาวงามแล้วเอ่ยถาม หมู่นี้ไม่ใครได้เจอเจ้านักยังทำขนมอยู่หรือไม่ ทำอยู่เพคะ ข้าคิดถึงฝีมือเจ้าและอยากกินขนมถั่วดำพรุ่งนี้เจ้าทำให้ข้าได้หรือไม่ เออ ท่าทางอึกอักของเหิงเย่ทำให้องค์ชายรองขมวดคิ้วก่อนที่พระสนมเจียวจินจะกล่าวเสริม นางไม่มีเวลาทำให้เจ้าหรอกเจิ้งหลี่ข้าใช้ให้นางไปหาสมุนไพรที่เขาทรงซานหลายวันกว่าจะกลับ ท่านแม่นางเป็นหญิงหากเกิดเหตุไม่คาดฝันใครจักช่วยตัวคนเดียวออกไปนอกวังน่าห่วงนักหญิงสาวได้ยินดังนั้นจึงก้มหน้าลงความเมตตาขององค์ชายรองทำให้นางรู้สึกซาบซึ้งจนไม่อาจพูดได้ นางมีทหารของเราติดตามไปด้วยอีกสองสามนายเจ้าจงวางใจ น้ำเสียงอ่อนนุ่มของมารดามิได้ทำให้สายพระเนตรขององค์ชายรองที่มองมายังเหิงเย่คลายกังวลลงแม้แต่น้อย เช่นนั้นแล้วเจ้าอยากออกไปพร้อมนางหรือไม่หญิงสาวได้ยินดังนั้นจึงเงยหน้าขึ้นอย่างไม่เชื่อหูตัวเองพลางมองตรงไปยังพระสนมด้วยความแปลกใจ เหตุใดพระสนมจึงอนุญาตองค์ชายรองเยี่ยงนั้นเพราะด้วยสถานะขององค์ชายแล้วมิควรใส่ใจนางกำนัลเช่นข้า เหิงเย่รอบคิดในใจพลางหันใบหน้าหวานกลับมายังองค์ชายรองที่กำลังจับจ้องอยู่มิละสายตาหญิงสาวหลุบตาต่ำลงแล้วนิ่งเงียบไม่แสดงความคิดเห็นปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามความประสงค์ของผู้เป็นนาย นานมาแล้วที่องค์รัชทายาทมิกลับมาข้ารอเขาอยู่ที่สมรกตทุกวันจากที่เคยหวังตอนนี้หมดหวังแล้วว่าเขาจะกลับมาในเร็ววันอย่างไรเสียการออกไปนอกวังบ้างอาจช่วยคลายความทุกข์ใจของข้าได้เช่นนั้นแล้วหากท่านแม่เห็นดีด้วยข้าก็ขออาสาออกไปเก็บสมุนไพรให้ท่านแม่พร้อมกับเหิงเย่พระสนมพยักหน้าขึ้นลงพลางส่งยิ้มอ่อนเป็นการอนุญาตอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่พ้นข้ามสามวันคณะขององค์ชายรองก็ถูกจัดขบวนขึ้นมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่เขาทรงซานเป็นภูเขาที่สูงลิบน้อยคนที่จะไปถึงยอดปกคลุมด้วยพืชไม้นานาพันธุ์และมีสมุนไพรแปลกๆจำนวนมากซึ่งเป็นแหล่งยาสำคัญสำหรับแคว้นกงเหวยนานมาแล้วภูเขาแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นภูเขาแห่งการรักษาหมอยาต่างๆทั่วทั้งแคว้นมักพบปะกันบริเวณนี้เสมอการเดินทางไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่เพราะห่างจากวังหลวงไม่มากนัก รากชงชูใบเฟยฉีต้นกุหลานและรากถังก๊วยสมุนไพรพวกนี้อยู่ในหุบเขาแห่งนี้เหรอเพคะเหิงเย่ยกกระดาษขึ้นมาอ่านทวนแล้วหันใบหน้าหวานไปถามองค์ชายรองด้วยน้ำเสียงแสนไพเราะเขายิ้มอ่อนแล้วพยักหน้าอย่างอบอุ่น สมุนไพรทุกอย่างทั่วทั้งแคว้นกงเหวยรวมอยู่ที่หุบเขาแห่งนี้รากชงชูต้นกุหลานใบเฟยฉีรากถังก๊วยเป็นสมุนไพรที่ท่านพ่อไม่อนุญาตให้เก็บกักตุนจึงไม่แปลกที่ในหอสมุนไพรจะไม่มีตัวยาพวกนี้หญิงสาวพยักหน้ามองดูสิ่งรอบข้างอย่างสนใจ โลกภายนอกดูสงบเงียบดีนะเพคะตั้งแต่ข้าเกิดมายังไม่เคยเห็นต้นไม้มากมายเช่นนี้มาก่อน โลกภายนอกดูอิสระหากแต่งไปด้วยอันตรายต่างๆมากมายไม่เหมาะกับหญิงสาวที่เดินทางผู้เดียวดังนั้นห้ามเจ้านี้ออกมาเที่ยวเล่นเด็ดขาด เหิงเย่ลอบยิ้มพลางหันมองใบหน้าเคร่งขององค์ชายรองก่อนจะพยักหน้าเข้าใจรถม้าและทหารจำนวนหนึ่งพาทั้งสองมุ่งขึ้นเขาเพื่อให้ถึงจุดพักก่อนตะวันตกดินภายในรถม้าสนทนาเงียบสนิทมีเพียงดวงตาคมขององค์ชายรองที่นั่งมองเหิงเย่เวลานอนหลับใบหน้าหวานของนางทำให้เขารู้สึกประทับใจซ้ำแล้วซ้ำเล่ามิอาจคลายลงได้ก่อนจะจับศีรษะของนางเอ็นมาพิงที่ไหล่หนา พระสนมเจียวจินหันกลับมาตั้งใจคัดสรรพคุณของสมุนไพรชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์ที่บำรุงหรือทำลาย นางใช้เวลาทั้งหมดเพื่อทุ่มเทคัดสรรตัวยาที่ดีที่สุดหมกมุ่นอยู่ภายในตำหนักเพียงผู้เดียวโดยไม่ให้ผู้ใดรบกวนนางหยิบสมุนไพรชนิดหนึ่งขึ้นมานามว่า เพ่ยเฟิงพร้อมดวงตามุ่งมั่นมองตรงไปอย่างมีความหวังสมุนไพรตัวนี้จะเป็นตัวหลักในการทำลายพลังเวทหากใช้ผสมกับต้นกุหลานและใบเฟยฉีในขณะที่พอเหมาะ ตัวยาพวกนี้หากแยกเดี่ยวจะกลายเป็นยาที่ให้คุณหากแต่นำมารวมกันในสัดส่วนที่พอเหมาะก็จะเป็นตัวยาที่ทำลายพลังเวทได้โดยจะเข้าไปทำลายระบบปราณและก่อกวนระบบต่างๆในร่างกายถึงครานั้นหากองค์รัชทายาทเสวยอย่างต่อเนื่องก็จะไม่มีวันฝึกเวทสำเร็จร่างกายจะค่อยๆทรุดลงและดับขันในที่สุดวาสนาขององค์ชายรองก็จะมาถึง ดังนั้นการอนุญาตให้องค์ชายรองออกนอกวังไปมันมิได้สูญเปล่าข้าจักใช้เวลานี้หาสูตรยาอื่นๆโดยไม่ต้องคอยกังวลว่าองค์ชายรองจะเข้ามาเห็นเมื่อใดรอยยิ้มอ่อนเผยออกมาพร้อมกับดวงตามุ่งหวัง ย้อนกลับไปในอดีตนางพยายามอย่างมากเพื่อที่จะเอาชนะใจองค์พระมหาจักรพรรดิหากแต่มิสามารถทลายกำแพงเข้าไปได้หัวใจของเขามอบให้เพียงองค์ชายาเท่านั้นมือบางกำบดเบียดกันแน่นเมื่อหวนนึกถึงภาพในอดีต ข้ามีวาสนาอภัพนักแม้เป็นหญิงเดียวที่มีโอกาสเป็นสนมขององค์จักรพรรดิหากแต่สายพระเนตรขององค์จักรพรรดิมิเคยชายตาเหลียวแลองค์ชายรองเกิดมาเพียงเพราะความผิดพลาดที่เขาคิดว่าข้าคือองค์ชายาเท่านั้นแต่ความผิดพลาดในครั้งนี้ข้าจะแปรเปลี่ยนอนาคตขององค์ชายรองให้เป็นองค์มหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ทดแทนความรู้สึกเจ็บปวดที่ผ่านมา นางหมุนใบเพ่ยเฟิงไปมาพลางปล่อยยิ้มอยู่ภายใต้ความรู้สึกโดดเดี่ยว องค์รัชทายาทนั่งมองซูเจิ้นเตรียมอาหารด้วยสายตาแน่นิ่งหากแต่ภายในใจเฝ้าหาวิธีต่างๆเกี่ยวกับสาวงามผู้นี้หากทิ้งซูเจิ้นให้เดินทางตามลำพัง นางอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่วันเท่านั้นในขณะที่ร่างบางยังคงตั้งใจทำอาหารโดยไม่อาจรับรู้ถึงความทุกข์ใจขององค์รัชทายาทได้ ในเวลานี้นอกจากภารกิจตามหาท่านผู้เฒ่าหานตงเป็นเรื่องยากแล้วสิ่งที่รบกวนใจข้ายิ่งกว่าสิ่งใดคือนางและนั่นเป็นข้อจำกัดทำให้มีอุปสรรคมากขึ้นไปอีก องค์รัชทายาททบทวนก่อนอย่างความคิดของสาวงามตรงหน้า หากไม่มีข้าเจ้าจักทำเยี่ยงไรซูเจิ้นคำพูดของยอดฝีมือทำให้หญิงสาวชะงักหลุบตาต่ำลงมิเงยหน้าสบตาเพราะเป็นสิ่งที่นางเฝ้าถามตัวเองมาแล้วตลอดทั้งคืน ข้าทำอาหารเสร็จพอดีท่านลองชิมเสียหน่อยคืนนี้อากาศที่นี่หนาวมากอาหารร้อนๆจะทำให้ร่างกายอบอุ่น ซูเจิ้นปั้นสีหน้ายิ้มแย้มเลี่ยงตอบคำถามใบหน้าหวานพยายามเก็บกักความรู้สึกหวาดหวั่นเอาไว้วันเวลาเลยผ่านมานานจนนางทุเลาความเจ็บปวดต่างๆไปได้บ้างแล้วหากแต่วันนี้รู้สึกสถานใจอย่างถึงที่สุดเพราะกลัวความพลัดพรากและรู้ว่ายากที่จะเหนี่ยวรั้งเขาไว้ได้ ในตอนนี้ท่านยอดฝีมือพาข้าออกจากแคว้นจ้านหลิวได้สำเร็จแล้วเขาทำตามคำขอร้องของข้าเสร็จสิ้นแต่หัวใจของข้ายังไม่อาจทำใจยอมรับการจากไปของเขา ซูเจิ้นลอบคิดอย่างเงียบๆดวงตาใสก้มมองอาหารนิ่งไม่ไหวติ่ง นอกจากแม่นางลี่เซียนแล้วมีใครเคยชมไหมว่าอาหารของเจ้ารสดีอย่างมาก องค์รัชทายาทลิ้มรสอาหารแล้วถามด้วยท่าทางสุขุมทำให้ร่างบางยอมเงยหน้าหวานขึ้นสบตาทั้งสองผสานสายตาเป็นหนึ่งเดียวก่อเกี่ยวเป็นสายใยบางๆของกันและกันแม้ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ยใบหน้าขององค์รัชทายาทกลับยิ่งประทับตราตึงเข้าไปยังดวงใจน้อยๆที่กำลังหวั่นไหวเขารูปงามเกินกว่าชายใดที่นางเคยพบราวกับหลุดมาจากรูปปั้นของเทพสวรรค์เพ่งพินิจลึกลงไปเท่าไหร่มิอาจละสายตาจากเขาได้ ใบหน้าของข้ามีอันใดติดเจ้าจึงมองไม่วางเช่นนั้น ซูเจิ้นกระพริบตาถี่ๆเพื่อเรียกสติตัวเองกลับมา ไม่มีอันใดติด หญิงสาวละสายตาจากเขาแล้วเบี่ยงหน้าไปทางอื่นก่อนจะตอบคำถามของเขาเมื่อครู่ นอกจากพี่ลี่เสียนแล้วยังไม่เคยมีใครได้ชิมฝีมือของข้าอีกแม้แต่พ่อกับแม่ยังไม่อยากแต่อาหารที่ข้าทำเพราะพวกเขาคิดว่าข้าไร้ความสามารถวันนี้ไม่มีพี่ลี่เสียนแล้วก็มีเพียงท่านที่ได้ชิมอาหารของข้าองค์รัชทายาทสังเกตความน้อยใจปกคลุมออกมาทางเนื้อเสียงของนางก่อนคลายยิ้มแล้วมองตรงมายังหญิงสาวอย่างตั้งใจ ตั้งแต่ข้าเกิดมายังไม่เคยกินฝีมือใครที่รสดีเช่นนี้มาก่อนข้าควรดีใจสินะคำชมขององค์รัชทายาททำให้ซูเจิ้นก้มมองอาหารฝีมือตัวเองพลางเอียงศีรษะเล็กน้อยหวนนึกถึงคำชมจากลี่เสียนที่มีใจความไม่ต่างกันนัก จากนั้นความรู้สึกอิ่มเอมก็ไหลเข้ามาปกคลุมความอ่อนล้าให้มีกำลังใจรอยยิ้มหวานจึงค่อยๆคลี่ออกอย่างเบาบาง ท่านไม่ได้แกล้งชมให้ข้าดีใจใช่ไรองค์รัชทายาทสบตาแล้วควานหาความรู้สึกอันแท้จริงที่ซ่อนอยู่ประกอบกับท่าทางน่าเอ็นดูนั้นทำให้องค์รัชทายาทส่งยิ้มอ่อน ข้ามิได้แกล้งชมเจ้าแต่อย่างใด หญิงสาวพยักหน้าพร้อมคงไว้ซึ่งรอยยิ้มบางเบานั้นก่อนตักอาหารเข้าปากในยามนี้องค์รัชทายาทเข้าใจว่านางอาจรู้สึกสับสนและกังวลเกี่ยวกับการจากไปของเขาชายหนุ่มนิ่งเงียบทบทวนนอสิ่งต่างๆอยู่ครู่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นดวงตาท่าทางและกิริยาทุกอย่างล้วนบริสุทธิ์สดใสไม่มีทางตัดใจทิ้งนางไว้ตามลำพังได้